เจมี่ วาร์ดี้ประกาศอำลาทีมอย่างเป็นทางการหลังจบฤดูกาลนี้ ปิดฉาก สิบสาม ปีแห่งความทรงจำที่พาทีมสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและ เอฟ เอ คัพได้อย่างมหัศจรรย์ ท่ามกลางน้ำตาและเสียงปรบมือจากแฟนบอลจิ้งจอกสยาม ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบสอง เลสเตอร์เซ็นสัญญาคว้าตัววาร์ดี้จากฟลีตวูดทาวน์ทีมจากนอกลีกด้วยค่าตัวเพียง หนึ่ง ล้านปอนด์ ซึ่งตอนนั้นหลายฝ่ายตั้งคำถามว่าเขาจะไปรอดหรือไม่ในระดับแชมเปี้ยนชิพ แต่กองหน้ารายนี้ครับตอบทุกเสียงวิจารณ์ด้วยการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง กระทั่งฤดูกาล สองพันสิบห้า สองพันสิบหก วาร์ดี้ระเบิดฟอร์มพาทีมจิ้งจอกสยามครับ คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบหักปากกาเซียน พร้อมสร้างสถิติยิงประตูติดต่อกันในลีก สิบเอ็ด นัดรวด เป็นสถิติใหม่ของพรีเมียร์ลีกณเวลานั้น นอกจากการพาเลสเตอร์เป็นแชมป์สูงสุดแล้ว วาร์ดี้ยังคว้าดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ด้วยจำนวน ยี่สิบสาม ประตู และเป็นหนึ่งในขุนพลทีมชาติอังกฤษ เขาลงสนามให้เลสเตอร์ไปแล้ว สี่ร้อยเก้าสิบหก นัด ยิงไป หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ประตู และมีโอกาสทำได้ ห้าร้อย เกมกับอีก สองร้อย ประตูก่อนจะจบฤดูกาล หากฟิตพอที่จะลงเล่นใน สี่ เกมสุดท้ายที่เหลือ แม้อายุจะย่างเข้า สามสิบเก้า ปีในเดือนมกราคมปีหน้า แต่วาร์ดี้ยังยืนยันว่าเขายังไม่คิดจะแขวนสตั๊ดในเร็วๆนี้ โดยฤดูกาลนี้เขายังเป็นหลักในแนวรุกของเลสเตอร์ ลงเล่นไป สามสิบสอง นัดและยิงได้ถึง แปด ประตู แหล่งข่าวใกล้ชิดเผยว่าเจ้าตัวยังต้องการค้าแข้งต่อ และกำลังพิจารณาข้อเสนอจากหลายทีมในลีกแชมเปี้ยนชิพหรือต่างประเทศ หลังเลสเตอร์ซิตี้ตกชั้นอย่างเป็นทางการในเกมที่พ่ายให้กับลิเวอร์พูลครับ วาร์ดี้ก็ได้โพสต์ข้อความอำลาผ่านช่องทางของสโมสร โดยระบุว่า เจ็บปวดที่วันนี้มาถึง แต่ผมรู้ว่าวันนี้ต้องมา ผมมี สิบสาม ปีที่เหลือเชื่อกับสโมสรแห่งนี้ เต็มไปด้วยความสำเร็จ ช่วงเวลาที่ดีและร้าย แต่ส่วนมากคือความทรงจำอันยอดเยี่ยม ถึงเวลาบอกลาและมันหัวใจสลาย แต่ผมเชื่อว่านี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสม ขอบคุณจากหัวใจที่ต้อนรับผมให้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว เลสเตอร์ซิตี้จะอยู่ในหัวใจของผม และผมจะเป็นกำลังใจให้เสมอ หวังว่าในอนาคตจะได้เห็นทีมกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ด้านคุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ครับ ก็กล่าวยกย่องวาร์ดี้ผ่านเว็บไซต์ของสโมสร เจมี่ไม่ใช่แค่นักเตะที่ยอดเยี่ยม แต่เขาคือคนที่ยิ่งใหญ่ เขาอยู่ในหัวใจของสโมสรนี้ ทุกคนรักเขา และเขาจะเป็นที่จดจำตลอดไปในประวัติศาสตร์ของเรา แม้เวลาของเขาในฐานะผู้เล่นกำลังจะสิ้นสุดลง แต่เจมี่และครอบครัวยังคงเป็นสมาชิกตลอดกาลของครอบครัวเลสเตอร์ซิตี้ เจมี่ วาร์ดี้ครับคือตัวอย่างของความมุ่งมั่น สู้ไม่ถอย การไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา เขาคือหนึ่งในไม่กี่คนที่เริ่มต้นจากฟุตบอลนอกลีก จนกลายเป็นผู้คว้ารางวัลดาวซัลโว และพาทีมเล็กๆคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน การจากไปของเขาถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเลสเตอร์ ไม่เพียงแต่ในแง่ของเกมรุก แต่ยังรวมถึงแรงบันดาลใจและความเป็นผู้นำที่ยากจะหาใครมาแทนที่